สวัสดีครับนักเรียนที่รักครับ วันนี้จะมาแนะนำการ เรียนรายวิชา วิทยาการคำนวณนะครับ ผ่านการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ที่ผ่านมาก็ใช้โน้ตบุ๊กนะครับหรือคอมพิวเตอร์ การแสดงผลหน้าจอภาพก็อาจจะ ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ นักเรียนอาจจะงงๆนะครับ วันนี้ก็นำเสนอผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ใครที่มีไลน์กลุ่มอยู่แล้วนะครับ ครูก็จะแชร์ เว็บเพจนะครับ ในการเรียนรายวิชานี้นะครับ ทั้งม หนึ่ง ถึงม หก นะครับ พันก็นักเรียนเข้าไปที่เว็บเพจนะครับ ในกรณีที่เป็นสองทับหนึ่งนี่นะครับ ก็คลิกที่ ลิงก์ของเว็บเพจเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็น รายวิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งได้ทำสารบัญเอาไว้นะครับ เป็นรูปภาพนะครับ สมมุติว่าเป็นของมสองก็แล้วกันนะครับ ถ้านักเรียนเข้ามาที่แรกเนี่ย นักเรียนจะต้อง ลงทะเบียนก่อนนะครับ ก็คือเข้าชั้นเรียนก่อนนะครับ ไปที่คลิกนะฮะกิจกรรมการเรียนการสอนก่อนทำกิจกรรม นักเรียนต้องลงทะเบียนเข้าชั้นเรียนก่อนนะครับ ก็ไปกดตรงนั้น นะครับ นี่เข้าไป ครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้วกิจกรรมเนี่ยก็จะอยู่ที่การประกาศอยู่แล้วนะครับ อย่างงานใหม่นะครับ นักเรียนก็คลิกไปได้เลยนะครับ ก็เข้าไปทำกิจกรรมนะครับ ก็ไปดูที่คำสั่งว่าทำอะไรบ้างนะครับ ก็อธิบายไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ นะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราเข้าไปแล้วครั้งที่หนึ่งนะครับ เราจะเข้าไปทำกิจกรรมในครั้งต่อไปนะครับ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย เราก็ไม่ต้องคลิกที่ลงทะเบียนนะครับ คลิกที่มสอง แล้วก็ไปที่กิจกรรมที่หนึ่งเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลย มันก็จะเข้าไปสู่ กิจกรรมเลยนะครับ กิจกรรมก็เป็นการเรียนแบบ on demand นะครับ ก็ เรียนด้วยตัวเองนะครับ เรียนจากสื่อ เรียนจากซอฟต์แวร์นะครับ เรียนจากโปรแกรมที่กำหนดไว้ล่วงหน้านะครับ นั่นก็ไปทำกิจกรรมตามนั้น มาทำแล้วมันก็จะมีร่องรอยอยู่นะครับ ไม่สามารถที่จะไปประเมินได้นะครับ บางส่วนถ้าเป็น ข้อสอบแบบปรนัยเนี่ย มันก็ประเมิน โดย action ให้เราได้ทราบผลทันทีนะครับ แต่ถ้าเป็นอัตนัยก็คือครูต้องเข้าไปตรวจในการให้คะแนนนะครับ ซึ่งครูจะเข้าไปตรวจเมื่อใดก็ได้นะครับ มันจะมีร่องรอยอยู่นะครับ ในการเรียนแบบนี้ก็จะบอกจุดประสงค์นะครับว่าการทำกิจกรรมในครั้งนี้เพื่ออะไรนะครับนั่นก็ไปอ่านสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรอย่างไรนะครับ อย่างเช่นกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยถูกต้องใช่เลยนะครับ ถูกต้องปลอดภัยใช่เลยเนี่ยให้บอกผลกระทบในทางป้องกันและวิธีแก้ ปัญหาในการใช้เทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศนะ เลือกวิธีปฏิบัติเมื่อพบเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม นะครับ สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบ ติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายสังคมอย่างมีมารยาทและปลอดภัย บอกว่าทำอะไรบ้างก็นักเรียนไปดูคลิปนะครับ มันมีอยู่หนึ่งคลิป แล้วก็มีแบบฟอร์มสำหรับการทำกิจกรรมและตอบคำถามนะครับ เมื่อเราศึกษาคลิปแล้วเรามีความรู้อย่างไง มีความคิดยังไงนะครับ เราก็ไปตอบคำถามนะเราอาจจะดูคลิปให้จบก็ได้หรือเราจะเข้าไปที่กิจกรรมเลยก็ได้นะครับเพราะคลิปเนี่ยครูจะแปะไว้แล้วนะครับ ท่านเข้าไปก็ไปตั้งกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปดูคลิปนะเรากรอกข้อมูลเข้าไปชื่ออะไร นะครับ เด็กชายอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับ ครูสมมุตินะครับ เก่งการเรียน ห้องสองทับหนึ่งนะครับ เลขที่ สามสมมตินะครับ ถ้าครูไปดูคลิปดูเข้าใจแล้วครูก็ไปตอบคำถามเลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจหรือจำไม่ได้ก็ไปดูซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับกดคลิปซ้ำอีกทีหนึ่ง หรือดูเฉพาะเจาะจงนะครับมันอยู่นาทีที่เท่าไหร่ เราก็เลื่อนไปได้นะครับ
เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วตอนมหนึ่ง
เราไปดู
เล็กใสซ่า
แล้วก็เราก็ไปตอบคำถามนะครับ ในที่นี้ก็บอกว่าเมื่อนักเรียนได้ศึกษาความรู้จักคลิปแล้วให้วิเคราะห์สถานการณ์ด้านล่างว่าใครจะ ได้รับผลกระทบบ้างนะครับผลกระทบบ้างก็คือใครนะครับ ก็มีใครบ้างครับสถานการณ์ที่หนึ่งมีสมปรารถนาแอบถ่ายรูปต้นนะตัวละครมีสองคนนะครับ ขณะทำทำท่าทางน่าเกลียดแล้วโพสต์ในเครือข่ายสังคมของตนเอง แล้วเขียนเบอร์โทรศัพท์ ต้นใต้ภาพเพื่อนในโรงเรียนต่างก็ ก็แสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับรูปของต้น ก็คือมีตัวละครหลักก็คือสมปรารถนานะครับและก็ต้นนะครับแล้วก็เพื่อนของนักเรียนนะครับซึ่งไม่ระบุเจาะจงนะครับว่ามีใครบ้าง เพราะฉะนั้น ใครได้รับผลกระทบบ้างนะครับทางบวกทางลบ นะครับ คงจะไม่มีทางบวกนะครับน่าจะเป็นทางลบซะมากกว่านะครับทั้งคนที่แอบถ่ายและคนที่ ที่ถูกถ่ายนะครับก็มีใครบ้างครับสมปรารถนาต้นนะครับและเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆที่ ชอบ ก็อาจจะมีความสุขนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบนะก็เป็นผลในทางลบก็ใส่เข้าไปนะครับ ต่อมาก็จากสถานการณ์ข้อหนึ่งเนี่ยผู้ได้รับผลกระทบจะเกิดผลตามมาในภายหลังหรือไม่อย่างไรนะครับหรือไม่เกิดหรือไม่ เกิด นะครับเพราะอะไรไม่เกิดเพราะอะไรแล้วก็ใส่ไปคำอธิบาย นะครับอย่างเช่น คนที่เอาไป คนสมปรารถนาแอบถ่ายรูปต้นนะครับต้นท่าทางน่าเกลียดนะครับก็อาจจะโดนเพื่อนวิจารณ์เพื่อนบูลลี่นะครับ เพราะฉะนั้นต้นก็ได้รับผลกระทบนะครับถูกเพื่อนบูลลี่อะไรประมาณนี้นะครับกระทบต่อจิตใจ นะครับหรือกระทบต่อต่อชื่อเสียงอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่ไปถ่ายก็อาจจะต้องโดนถูกประณามถูกอะไรนะครับแล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับ นะครับก็เป็นความผิดนะครับละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับผิดพรบคอมพิวเตอร์ ผิดพรบ ผิดกฎหมายอาญาใช่ไหมครับเป็นการหมิ่นประมาทผู้อื่น เนี่ยก็ตอบไปนะครับแล้วก็ส่งนะครับแค่นี้นะครับจบ นะครับในการเรียน ทีนี้ในวันต่อไปอาทิตย์ถัดไปครับครูก็จะทำกิจกรรมเพิ่มให้เรานะครับก็ก็ ก็เข้าไปที่เว็บมันก็จะมีกิจกรรมที่ ที่สองที่สามที่สี่ตามมาครับตอนนี้มีกิจกรรมเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เข้าไปทำกิจกรรมนะครับแม้ว่าครูจะไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ออนไลน์นะครับ แต่ถือว่าเรียนแบบ on demand นะเดี๋ยวครูก็จะมีการนัดแนะเพื่อที่จะไลฟ์สดเป็นช่วงๆนะครับเพื่อติดตามกิจกรรม และให้เราได้สอบถามนะครับปัญหาอุปสรรคในการเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเข้าใจนะครับวิชานี้เรียนแบบ on demand นะครับก็จะมี ธรรมชาติของวิชาที่มันแตกต่างกันออกไปเพราะเราต้องปรับตัวนะครับ เราเรียนให้มันสอดคล้องกับเนื้อหากับธรรมชาติของวิชาด้วยครับวันนี้ก็ขอแนะนำเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ